ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร ต้องบอกว่านับจากนี้ท็อตแนมฮอสเปอร์จะผงาดค้ำโลกครับ กับการเป็นทีมที่ หก ในศึกพรีเมียร์ลีกที่ไปลุย ยู ซี แอล หลังปราบปีศาจแดงในนัดชิงยูโรป้าได้ มันเป็นบทสรุปที่ happy ending ไม่แพ้ลิเวอร์พูลเลยครับ ที่เตรียมฉลองแชมป์ช่วงสุดสัปดาห์นี้ ดังนั้นเอาเป็นว่าช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมามีประเด็นอะไรที่เราต้องรับรู้กันบ้าง มาติดตามกันได้ในช่วงนี้เลยครับ
ใหม่ชุดแต่ง Wide Body และล้ออัลลอยจาก Lenso อีกขั้นกับความโดดเด่นของ Fortuner สไตล์ที่แตกต่างในแบบผู้นำเช่นคุณซื้อ Fortuner วันนี้รับข้อเสนอพิเศษครบจบในที่เดียว ซื้อพร้อมชุดแต่งผ่อนรวมกันได้ทันทีที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศ
เรื่องแรกการฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีกของลิเวอร์พูลหลังจากลิเวอร์พูลเป็นแชมป์ก็เข้าร่วมโครงการคุณปรบเราปล่อยนะฮะ เพราะตั้งแต่ที่มีทีมตั้งแถวปรบมือให้กับพวกเขาก็ไม่ชนะใครอีกเลยไล่ตั้งแต่แพ้เชลซี หนึ่งสาม เสมออาร์เซนอล สองสอง แล้วก็แพ้ไบรตัน สองสาม เรียกว่านักเตะปล่อยจอยกันแล้ว เพราะก่อนหน้านั้นจะเจอกับไบรตันเนี่ยพวกเขาไปฉลองใหญ่กันมาเต็มที่ที่ดูไบทั้งที่ซีซั่นยังไม่จบดีเลยครับ อย่างไรก็ตามเป็นแชมป์แล้วทำอะไรก็ได้ ขุนพลหงแดงและบรรดาโค้ชสตาฟโค้ชคงเฝ้ารอวันเดียวคือวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้เป็นวันที่พวกเขาจะเปิดแอนฟิลด์เจอกับคริสตัลพาเลซซึ่งจะเป็นวันที่ได้ชูถ้วยฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างเป็นทางการสักทีซึ่งทางพรีเมียร์ลีกนะครับได้โชว์ภาพสลักชื่อสโมสรลิเวอร์พูลลงบน trophy เป็นที่เรียบร้อยเหลือเพียงแค่ส่งมอบให้กับลิเวอร์พูลเท่านั้นใครที่เป็นสาวกหงแดงแต่งองค์ทรงเครื่องกันให้พร้อมครับแล้วรอฉลองแชมป์กับการเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษสมัยที่สองและเป็นแชมป์ลีกสูงสุดสมัยที่ ยี่สิบ นะครับเป็นการฉลองแบบเต็มเหนียวสุดเหวี่ยงกันไปเลยประเด็นข้อต่อมาครับสเปอร์ทีมที่ หก ที่ได้ไป ยู ซี แอล และแล้วสเปอร์ก็กลายเป็นทีมที่ หก ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ได้โควต้าไปเล่น ยู ซี แอล ในฐานะแชมป์ยูโรป้านะครับแม้ในลีกจะจบอันดับ สิบเจ็ด ก็ตามนี่ถือเป็นการลบล้างความรู้สึกที่ผิดหวังมันนักต่อนักกับผลงานที่มันย่ำแย่ในลีกนะครับมันคือการที่แอนจ์ ปอสเตโคกลูเนี่ยทำได้แบบที่พูดไว้คือเมื่อไหร่ที่ซีซั่นที่สองของเขาจบลงจะลงเอยด้วยการคว้าแชมป์เสมอซึ่งการคว้าแชมป์ยูโรป้าในครั้งนี้ช่วยให้เก้าอี้กุนซือของเขาอาจจะยังแข็งแรงต่อไปเชื่อว่าแดเนียลเลวีจะยังให้โอกาสในการคุมทีมนะครับเพราะมีแชมป์ติดมือและยังได้โควต้าไปเล่น ยู ซี แอล ด้วยต่อให้อันดับลีกมันจะใกล้โซนตกชั้นก็ตามและอีกเรื่องที่น่ายินดีมากๆมันคือการคว้าแชมป์ trophy ระดับเมเจอร์หนแรกในชีวิตของซนฮึงมินกัปตันทีมสเปอร์นะครับนี่คือสิ่งที่คู่ควรมากๆกับการพยายามเพื่อสโมสรตลอดมาต่อให้ต้นซีซั่นกลางซีซั่นมันจะแย่แค่ไหนแต่ปลายซีซั่นมันลงเอยด้วยการจบแบบ happy ending จริงๆไม่เว้นแม้กระทั่งแฮร์รี่เคนอดีตกัปตันทีมสเปอร์ก็สามารถคว้าแชมป์ได้เช่นเดียวกันในปีนี้เรียกว่าสมหวังทั้งแฮร์รี่เคนและซนฮึงมินเลยครับประเด็นข้อต่อมาครับปีศาจแดงแพ้นัดนี้ส่งผลอะไรการไม่ได้ไปเล่น ยู ซี แอล สอง ปีติดต่อกันของแมนยูไนเต็ดทำให้สูญเสียรายได้ไปร่วม หนึ่งร้อย ล้านปอนด์การทำเงินหล่นหายไปขนาดนี้ในช่วงที่ทีมกำลังมีปัญหาการเงินมันคือความเสียหายมหาศาลนะครับบอลยุโรปไม่ได้ไปเงินก็มีจำกัดจะเสริมทัพยังไงไหนนักเตะในทีมก็ยังโดนตัดค่าเหนื่อยตามเดิมซึ่งการไม่มีแชมป์และต้องจบท้ายตารางจะทำให้ทีมยวบไปอีกหลายปี เมื่องบหายการสร้างทีมในแบบฉบับที่รูเบน อโมริมต้องการ อยากให้มีนักเตะที่ตรงตามโปรไฟล์ของระบบตัวเอง มันก็อาจจะหายไปด้วย นับเป็นหายนะครั้งใหญ่จริงๆครับ นักเตะในทีมที่อยากขายแต่พอเห็นแบบนี้คำถามเดียวเลยก็คือใครจะซื้อไปเล่นต่อฤดูกาลที่เต็มไปด้วยปัญหา แต่ไม่รู้จะแก้มันยังไงช่างเจ็บปวดเหลือเกิน ซีซั่นหน้ายังมองไม่เห็นอนาคตเลยว่าปีศาจแดงจะเดินหน้าอย่างไร พวกเขาต้องลดความผิดหวังให้เร็วที่สุด และกลับมาเป็นปีศาจแดงตัวเดิมที่เคยยิ่งใหญ่นะครับ อย่างไรก็ตามอนาคตมันดีกว่าแน่ๆแค่เพียงคุณหันมาใช้ Fortuner ชุดแต่ง Wide Body และล้ออัลลอยจาก Lenso ที่มีสไตล์ที่แตกต่างในแบบผู้นำเช่นคุณ มาแบบจัดหนักจัดเต็มรับรองอนาคตสดใสแน่นอนนะครับ และประเด็นข้อสุดท้ายเตรียมสร้างรูปปั้นเควินเดบรอยเควินเดบรอยนะครับได้เล่นนัดสุดท้ายในสีเสื้อแมนเชสเตอร์ซิตี้ในถิ่นเอติฮัดไปแล้วนะครับในเกมที่ชนะบอร์นมัธ สามหนึ่ง เป็นการอำลาหนึ่งในตำนานเพลย์เมคเกอร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเรือใบสีฟ้า หรืออาจจะยิ่งใหญ่ที่สุดของพรีเมียร์ลีกเลยก็ว่าได้ และก็เป็นการลาต่อหน้าแฟนบอลเดอะซิตี้เซนด้วย ด้วยความยิ่งใหญ่ของ เค ดี บี ที่เคยพาซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก หก สมัย เอฟ เอ คัพ สอง สมัย ลีกคัพ ห้า สมัย และ ยู ซี แอล หนึ่ง สมัย ดังนั้นเพื่อเป็นการสดุดีตำนานรายนี้ทางสโมสรยืนยันชัดเจนครับเตรียมสร้างรูปปั้น เค ดี บี ไว้หน้าสนามเอติฮัดเพื่อเป็นการเชิดชูและจารึกผลงานต่อไป ซึ่งการสร้างรูปปั้นของเควินเดบรอยจะไปอยู่ร่วมกับรูปปั้นตำนานอย่างกุนอาเกโร ดาบิดซิลบา และก็แวงซองกองปานี อดีตสามสุดยอดแข้งแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เคยเล่นร่วมกับเขามาแล้วทั้งนั้นในยุคที่ซิตี้รุ่งเรืองแบบสุดขีดเลยครับ เนื้อเรื่องโดยไฮฮาวลี่ลงเสียงโดยปีเตอร์บอสครับ
ถึงเวลาปลดปล่อยความเป็นผู้นำที่แกร่งยิ่งกว่าเคย ใหม่ชุดแต่ง Wide Body และล้ออลลอยจาก Lenso อีกขั้นกับความโดดเด่นของ Fortuner แตกต่างสะกดทุกสายตา โฉบเฉี่ยวไม่ซ้ำใคร ยกระดับทุกบทบาทให้สไตล์ผู้นำเช่นคุณ ซื้อ Fortuner วันนี้รับข้อเสนอพิเศษ ซื้อพร้อมชุดแต่งผ่อนร่วมกันได้ทันทีที่โชว์รูมโตโยต้า